เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามและการสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับจ่าชาติบ่ต้องเอาหลายยก โอ้ย เอา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนนะครับมาพบมาพบกับช่องจ่าชาติทุ่งลาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้นะครับเอาเมนูเอ่อตับ ล้วนๆเลยพี่น้องเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี มันขอมานะครับ ก็สิจัดให้แล้วพี่น้องเออเอาบรรยากาศทั้งหลังนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับบรรยากาศทงไฮทงหน้าเอามื้อนี้มีโอกาสบ่ทันซอยเลยพี่น้องตับเจียวเจียวคนไปแล้ว ขออนุญาตซอยตับจักหน่อยก่อนนะพี่น้องเด้อ สิซอยสดๆให้พี่น้องเห็นเลยนะ บ่หมดหมดถึงบ่หมดก็สิว่ากันนะพี่น้องเด้อ เอ้ยตอนตับแม่ พี่น้องเอ้ย สิหกบ่ล่ะฮะ จังได๋ล่ะผมนำเลยเด้อน่ะเดี๋ยวแต่งจักหน่อยก่อนพี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมายติเพิ่นว่า เอา เอาบัก ของเทียเลยผม เฮ้ย ตับล้วนๆเพิ่นว่า โอ้ตอนตับมา ขออภัยไปเด้อครับพี่น้องผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อ แต่ก็ซอยนี่ดอกซอยตับก็สิซอยจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยถนัดปานใดแหม อืม มักลูกเต๋าก็มีลูกเต๋า เอา ขออนุญาตบาดคำพี่น้องเอ้ยเอาอู้ กิ้งคุรูคุรูตกปุกเลย เอาเหมือนค่อยซอยไหมเนาะพี่น้องเนาะ มาวันนี้ เจียว อันใส่เพียต้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่มันขมบ่ทันพอซิมก่อน มันต้องใส่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ บีเกือบแท้ ใส่มือรถเนื้อลำไร มาพี่น้องเอ้ยขาดบ่ได้ดอกตัวนี้ คือเก่าละสำหรับจ่าชาติ อืม บกเศร้า เอา เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามและการสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับจ่าชาติบ่ต้องเอาหลายยก โอ้ย เอา คำเรียกแหกมันพี่น้องเอ้ย เทศกระดวง อืม ละลายในปาก อืม โอ้ อืม อืม ไม่ได้กินโดนหรอ อืม ตอนตับไหม อืม แซ่บครับ อืม ผักแก้มเนาะพี่น้องก็มีผักซีรอมเนาะผักกาดหิน ผักกาดหินวาซาบิพี่น้องเอ้ย อืม ยำปลาเกี่ยวของ เมืองตอนตับ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องพูนมากินดิบเด้อ อืม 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 ฟังเสียงเขียดพี่น้องเอ้ย เสียงเขียดจะหน้าห้อง บรรยากาศเป็นบ้านเนาะ อืม อืม โอ้ มีแต่ตอนแปดคูณแปดเลยพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ขอมาจัดทำยังไงบ้างกันวะ โอ้ยเจ้าขมลำนี่ครับ อืม อืม คือว่าพี่น้องเนาะของเสียมันขึ้นอยู่ผู้มักเลยครับเด้อ อืม อืม จังเขียดห้องห้อง เดี๋ยวซอยสองยกเลยพี่น้องเคียงมันหน่อย อืม ขาดตอนเลยเนาะ อืม จังเจ็ดจะหน้าพี่น้อง จังเจ็ดหน้าห้อง โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ อืม โอ้ บ่ได้ยำบ่ได้เนี่ยเลียๆอื่นเลยพี่น้องเอ้ย ของเสียบขึ้นอยู่ผู้มักนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกัน ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ อู้ อืม ไป อืม แซ่บ อืม อืม ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เขียงมันหน่อยครับ เออ ขออนุญาตบาดคำพี่น้องเด้อผู้มันบ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อขอโทษหลายๆขอโทษขออภัยหลายๆ ผมบ่มักตอนหน่อยเนาะอิหยังก็เลย อืมได้ดีกันนะ พี่น้องนะ อืม เฮ้ย มา เกี่ยวห้อง เอาสำหรับจ่าชาติบ่ต้องเว้าหลายก็พี่น้อง ยก เออ เบรกสอง อืม อืม ต้นเหี่ยมบ่ มา อืม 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 แซ่บๆกันนะพี่น้องเนาะ อืม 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 โอ้ สิว่าเลย อืม อืม เอาหนังหุ่มมันออกอีกหน่อยก่อน พี่น้องเอ้ย ตอนตับเหลี่ยมมองๆเลย คือเก่าแล้วครับกกย่าง อืม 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 หอมพี่น้องเอ้ย อืม อาจารย์มองเลย เสียงอย่างบัว เสียงอย่างเครื่องบินเลยพี่น้องเอ้ย เขามาเล่นเครื่องบินบังคับ อ๋อ <laughs> มีแนวติดปากติดแยมมาเนาะพี่น้องมาเลย สองเบรกเลยเด้อ ก่อนไทยก็ไปเบรกหนึ่ง ตอนไทยก็ไปอีกสองเบรกพี่น้องเอ้ย อืม อืม สองตอนมา อืม โอ้แซ่บผักซีรอม แม่นเขาเอิ้นผักลืมผัววุ้นนี่พี่น้องเอ้ย เพื่อสุขภาพเองเลยนี่บอก อืม ขออนุญาตเลยพี่น้องเอ้ย อืม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิขอจากอืม ผักข้าเขียวพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิขอจากลาพี่น้องไปสำหรับนะครับเอ่อกันสำหรับการกระทำในว่าจาใด บ่สุภาพขอโทษขอพี่น้องนะครับเอ่อสำหรับขอโทษเอ่อสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่บ่กินดิบนะครับเนาะ เอ่อสำหรับมื้อนี้ก็บรรยากาศบ้านๆนะครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากพี่น้องเสียงเขียดจะหน้าห้องเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอาบรรยากาศ ยามมื้อแลงเนาะมาอีตะเวนตกดินพี่น้องเอ้ยเห็นบ่บ่ สำหรับมื้อนี้ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งลาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาตจากลาพี่น้องที่นะครับสวัสดีครับ